ครับ สวัสดีครับ ก็ได้เยี่ยมชมบริเวณโรงเรียนสาธิตยานากาวะที่จังหวัดนครนะครับ โดยวิสัยทัศน์ของท่านผอ.และก็ทางด็อกเตอร์ที่พูดในเรื่องของวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะครับ ผมมีความมีความมีความเข้าใจและมีความมีความเชื่อและศรัทธาในวัฒนธรรมของญี่ปุ่นในเรื่องของอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบียบวินัยความซื่อสัตย์นะครับ ซึ่งมันมันถูกถ่ายทอดจาก ดี เอ็น เอ สู่ ดี เอ็น เอ ซึ่งเมื่อเรามาอยู่ตรงนี้เมื่อมาเห็นเมื่อกี้เนี่ยครับ ผมมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ลูกของเราไม่ทันแล้วมั้งมหนึ่งสงสัยอยู่โรงเรียนเนี้ยคือคือเป็นการช่วยช่วยช่วยชาติแล้วก็ช่วยช่วยสังคมไปด้วยในตัวไงครับขอบคุณครับ
โรงเรียนนี้ให้มากกว่า ปั้นเด็กไทยแบบญี่ปุ่นแน่ ฝึกภาวะผู้นำเด่นชัดเจน พร้อมเรียนต่อญี่ปุ่นตามใจเขา เรียนที่นี่ไม่เบื่อหน่าย เปิดโลกใหม่พร้อมอากาศใส ยอดนิยมในไทยเด็กฝันไกล ก้าวไปสู่ความฝันอันไกลใจ ยานากาวะจะนำทางสร้างเด็กไทยให้มีความหวัง ก้าวเดินหน้าไม่ทิ้งฝัน อนาคตสว่างใสในความตั้งใจ ยานากาวะจะนำทางสร้างเด็กไทยให้มีความหวัง ก้าวเดินหน้าไม่ทิ้งฝัน อนาคตสว่างใสในความตั้งใจ ความรู้ความสามารถที่แกร่งกล้า สร้างอนาคตที่มั่นคงร่วมฟ้า เตรียมความพร้อมไปไกลกว่าใครเด็กไทย ให้โลกได้ชื่นชม ยานากาวะพาเราไกล สร้างผู้นำในใจอีกครั้ง เทคโนโลยีไม่หยุดยั้งวันพรุ่งนี้เราพร้อมเสมอ ยานากาวะจะนำทางสร้างเด็กไทยให้มีความหวัง ก้าวเดินหน้าไม่ทิ้งฝัน อนาคตสว่างใสในความตั้งใจ ยานากาวาจะนำทาง สร้างเด็กไทยให้มีความหวัง ก้าวเดินหน้าไม่ทิ้งฝัน อนาคตสว่างใสมีความตั้งใจ